สวัสดีครับ ในวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะมาพูดถึง กระแสข่าวของลุงพลนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ลุงจะโด่งดังและฮอตฮิตมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับทีมหมูป่า ที่เข้าไปติดในถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับ ตอนแรกก็ดู ทุกคนก็จะเพ่งเล็งไปจับผิดกับพวกเขาที่เข้าไปติดในถ้ำนะครับ หาว่าเป็นความประมาทเลินเล่อ ความ รู้เท่าไม่ถึงการ คือไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควรนะครับ แต่พอ ติดนานเข้ามีนักข่าวไปทำข่าวนะครับ ก็ เริ่มพลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทุกส่วนทุก วงการก็เข้าไป ลุมทีมหมูป่ากันเป็นการใหญ่นะครับ เด็ดสุดรัฐบาลถึงขั้น จัด พิธีมอบรางวัล สรรเสริญกันไปเลยทีเดียว ให้ทุนเรียนต่อ ศึกษาดูงาน รับเข้า ทีมฟุตบอลคือโอกาสพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทั้งที่ตอนแรกเป็นเรื่องเข้าไปแบบ อะไรล่ะ ไปติดเองอ่ะ จะพูดถึงนะ ก็กลายเป็นเรื่องดีขึ้นมาไปเลย เช่นเดียวกันกับเรื่องของลุงพล ตอนแรกก็ ตกเป็น คดี น้องชมพู่ ตอนนี้น้องชมพู่ก็เหมือนถูกเงียบไปเลย กลายเป็นกระแสไปจับอยู่ที่ลุงพล ทำอะไรก็ รู้สึกดูดีไปหมด ข่าวก็เอามาออกกันทุกวันนะครับ ลุงพลก็ พูดว่าอยากได้พัดลมอย่างนี้พัดลมก็ไปถึงบ้านเป็นร้อยตัวหนึ่งคันรถเลย โอ้ สุดยอดไปเลย รู้สึกว่าชีวิตจะ ดีจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ล่าสุดก็เพิ่งแวะเข้าไปดูนะครับ ก็เห็นมีการเปิดช่อง ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ คลิปหนึ่งที่ออกมา มีคนดูเป็นสิบล้านนะครับสิบล้านวิว ในเวลาสองสัปดาห์ ก็ลุงพลนั่งกินข้าวกับปลาบองไข่เจียวปลาบองสองนาที คนดูไป สิบล้านวิว แล้วอีกคลิปต่างๆก็ มีคนดู ไม่ต่ำกว่า สองแสนวิวโอ้โหตอนนี้ช่องของลุงพลก็ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยได้เวลาสองสัปดาห์ มีคนตาม หนึ่งแสน สองหมื่นคนน่าจะไม่ผิดนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าชีวิตพลิกผัน <laughs> จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ากระแสของสังคมจะพุ่งไปถึงขนาดไหน จะเหมือนทีมหมูป่าไหมก็คือเงียบหายกันไปเลยข่าวก็ไม่มีออกมาเลยว่า เป็นยังไง คนก็หลงลืมกันไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูคดีว่าคดีจะดำเนินการต่อไปยังไงจะ จับตัวผู้กระทำความผิดได้ไหมน้องตายเองหรือเป็นฆาตกรรม ก็ยังน่าสนใจน่าติดตามไป และชีวิตของลุงพลจะเปลี่ยนไปมากมายขนาดไหนนะครับ ก็ต้องลองดู สุดท้ายนี้ก็นึกถึง คำพูดเด็ดในหนังเรื่องสไปเดอร์แมนนะครับ อำนาจที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมาด้วยภาระที่ใหญ่ยิ่งนะครับ ลุงพลโด่งดังขึ้นมาอย่างนี้ก็ ไม่ใช่เป็นเรื่อง ง่ายเท่าไหร่นะครับทุกกระแสก็ไปจับอยู่ที่ การกระทำทุกอย่างของลุง วันดีคืนดีถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมานะครับก็ไม่รู้ว่าสังคมจะ ว่าหรือตำหนิยังไงนะครับอันนี้ก็ต้อง คอยติดตามกันต่อไป ที่ออกมาพูดนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับก็แค่ สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมัน มันมาถึงจุดที่เรา มาถึงจุดนี้ได้ยังไงข่าวประโคมสามารถไป ประกบกับจินตหราอย่างนี้มัน เกิดอะไรกันขึ้นทั้งที่ตอนแรกก็ ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ ยังไงก็ ติดตามกันต่อไปครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับผม